สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่มาชมช่องน้องมุกทองคูณแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะพาน้องมุกกับคุณยายมาเดินกินหญ้าที่ทุ่งนานะคะ บ้านเราก็แห้งแล้งนะคะน้องมุกกับคุณยายก็ทานหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลย หญ้าก็ไม่ค่อยมีสีเขียวนะคะ จะมีสีเหลืองๆนิดนึงนะคะ ก็เขียวๆนิดหน่อยแล้วก็เหลืองๆนะคะ น้องมุกกับคุณยายเดินชมทุ่งนาอย่างสนุกสนานมากๆเลยนะคะ ก็ได้ทานหญ้าด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณพ่อนะคะพาคุณยายทองคูณกับน้องมุกนะคะ มากินหญ้านะคะที่ทุ่งนานะคะ ก็เป็นช่วงเย็นของวันที่หกธันวาของวันที่เจ็ดธันวานะคะ ประมาณห้าโมงนะคะ คุณน้องมุกกับคุณยายก็ทานหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ
อืมกูได้เอาหมามาทิ้งยังนี่
เหรอ
เอ้ยหมาตายตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ยังมาเคลียร์อยู่นี่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มามา มา อืมกูได้ตายหมาตายหมา
น้องมุกกับคุณยายก็เดินนะคะ
มุกมา เฮ้ย
เราก็เดินตามคุณยายกับน้องมุกนะคะ
ไม่ค่อยมีหญ้านะครับผมพาเดินออกกำลังกาย
ก็ไม่ค่อยมีหญ้านะคะ ก็พาเดินออกกำลังกาย พอดีที่ทุ่งนาก็มีหญ้าบาง บางทุ่งนะคะ ก็น้องมุกกับคุณยายก็ได้ทานนะคะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้านะคะ แล้วก็พระอาทิตย์ค่ะทุ่งนาสวยมากๆเลย นี่นะคะน้องมุกมาแล้วนะคะน้องมุกมาแล้วค่ะ
มาเดินยืดเส้นยืดสาย
พาเดินยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายลดความอ้วนนะคะ พอดีกินเยอะแล้วก็ต้องมาออกกำลังกาย
โอ้ยกินเยอะ ไม่ได้กินแม่แม่ช่วยอุดหนุนอาหารด้วย เอา
ฝากแม่แม่เมตตาผลไม้น้องมุกกับคุณยายทองคูณด้วยนะคะ เพราะว่าเงียบมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ กล้องก็สวยมากๆเลย เดินตามตูดคุณยายนะคะ ช่วงนี้ก็แห้งแล้งนะคะ นี่เลยช่วงเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะมี ก็จะไม่ค่อยมีหญ้านะคะ ก็พามาเดินออกกำลังกายเดินชมวิวตอนเย็นนะคะ มีมีควานคนเดียวนะคะ ก็คือพ่อควานคนเดียวเลยนะคะ ที่ เลี้ยงน้องมุกกับคุณยายนะคะ ก็มีควานคนเดียวนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อากาศยามเย็นนะครับพาน้องช้างกับยายกับหลานเดินออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายนะครับผม
ค่ะ ค่ะ เรามาเดินทุ่งหญ้าดีกว่าทุ่งหญ้าโอ้ทุ่งนานะคะ อึบ น้องมุกกับคุณยายทองคูณก็เดินแล้วก็กินนะคะกินหญ้าเล็มๆกินหญ้านะคะอย่างอร่อยอร่อยเลย นี่นะคะหน้าคุณยายกับน้องมุกนะคะ นี่ค่ะ คุณยายก็เดินลงนาแล้วนะคะ คุณยายก็กินต้นข้าวนะคะกับน้องมุกนะคะ
ต่อสั่งต่อสั่งเขาไม่ได้เรียกต้นข้าวต่อสั่ง ต่อสั่งข้าว
ต่อสั่งข้าวนะคะต่อสั่งข้าวจ้า
มีเตียงด้วยมีเตียง
มี มีฟางด้วยนะคะฟางที่วัวกินนะคะช้างก็กินได้นะคะอร่อยอร่อยนะคะ
ฟาง เอา
กินแทนหญ้าได้ค่ะ อู้
ยางไม่ใช่ดอกมันมีดอกยางทั้งบุญ มุกเดิน ถอยมุกถอย
น้องมุกกับคุณยายก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มาได้ที่ได้เดินชมทุ่งหญ้านะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ นานทีออกมาทีนึงนะคะ บรรยากาศช่วงตอนเย็นนะคะ พระอาทิตย์ส่องแสงหกโมง ห้าโมงจะหกโมงนะคะ บรรยากาศพระอาทิตย์ส่องแสง นะคะ บรรยากาศกำลังดีเลย บรรยากาศช่วงเย็นของวันที่เจ็ดธันวาตอนเย็นหก หก ห้าโมงหกโมงนะคะ น้องมุกกับคุณยายก็ทานต้นข้าวนะคะ หญ้านะคะ อย่างอร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะ
เออโอ้ ดันไปใช้เลยฮะ เปิดมันดัน เออ
น้องมุกก็ชูงวงแล้วนะคะ
เป็นที่ขี่ใส่หน้าเจ้าของมาขี่ใส่หน้าเขา
น้องมุกกับคุณยายเดินแล้วนะคะ
ให้ตีนของจับบ่ได้
น้องมุกกับคุณยายนะคะ ก็เดินไปแล้วนะคะ เดิน แล้วก็กินหญ้าไปด้วยนะคะ กินต้นข้าวนะคะ น้องมุกกับคุณยายก็เดินชมบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ
เอ๊ะพยายามทาทาคะแนนพยายามเถอะฮะ ว่า ไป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  เอ๊ะ โอ้
เอา
คุณยายก็กินต้นไม้นะคะ
น้ำอะไรเอ้า
เอา เอา ของใคร
เดือดร้อนน้ำเนื้อนั่น
น้องมุกกับคุณยายก็ ก็ ขึ้นจากทุ่งนาแล้วนะคะ
เดินกลับบ้านแล
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
้ว กลับเฮียนกลับเฮือนมันมืดค่ำแล้ว
นะ
โอ้ยกินดีครับ
กินแล้ว น้องมุกกับคุณยายก็กินหญ้าตรงนี้นะคะเพราะอร่อยมากๆเลยหญ้าเล็กๆนะคะแต่มีประโยชน์สูงนะคะ
แต่หญ้าตรงนี้อร่อย
คุณพ่อนะคะก็ลง ก็ลงจาก คอคุณยายนะคะ
ก็จะ
สวัสดีครับ
ก็จะถ่ายคลิปเองเลยนะ
ถ่ายถ่ายคนพูดคลิปหน่อยครับผมสวัสดีจ้าหน่อยเร็วสวัสดีจ้าหน่อย แตงหอม
สวัสดีค่ะ
น้องแตงหอมค่ะ
น้องแป้งหอมเองค่ะ น้องมุกก็ชูงวงแล้วนะคะ
โอ้ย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 